เสร็จกันที่แดนกลางครับขึ้นมา3ประสานแดนหน้า ให้คุณที่เลือกเลยอยากฝั่งไหนก่อน
เอาฝั่งขวาก่อน
ฝั่งขวาฝั่งขวาปีกขวา
ใช่ ใช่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 
ใครครับพี่แฮมไรเดอร์
ไม่ต้องสืบเจ้าของบอลลงดอร์8สมัยลิโอเนลเมสซี่อยู่แล้ว
โอ้โหโอ้โหลีโอเนลเมสซี่นะฮะ
โอ้
จารย์แฮมไรเดอร์นี่แฟนตัวยงเลย
ตัวยงตัวยงตัวยงเลยชอบมาก
โอ้ตัวยงเลย
ตัวเป้าอันนี้คืออยากเห็นส่วนตัว
กองหน้าตัวเป้าเลย ครับส่วนตัวเลยอ่ะ
ว่าถ้าเขาเล่นกับเมสซี่แล้วจะเป็นยังไง
ขอรู้หน่อยใครครับ
ก็คือหน้าเป้าที่เลือกมาเนี่ย โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้
โอ้โหเขาเกือบจะได้บัลลงดอร์นะคนนี้นะ
ใช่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 ทีมนี้
ใช่ไหม เหลืออีกหนึ่งตำแหน่งครับก็คือปีกซ้ายนั่นเองคุณนี่เลือกใครครับ
ถูกก็ได้หรอกแต่ว่า
อืม
เราเกิดในยุคนี้มันก็รู้ๆกันอยู่ว่ายังไงคนนี้ก็ต้องมา
ใช่ครับใช่ใช่ เขาคือใครครับคนนี้
CR7 ครับ
โอ้โหโรนัลโดคริสเตียโนโรนัลโด
ใช่ คริสเตียโนโรนัลโด
แล้วก็
ก็เลยอยากจะเห็นว่าถ้ามีโอกาสได้เล่นอยู่ทีมเดียวกันนะแล้วลองนึกดูนะ
ใช่ไหม ครับ
เลวานหน้าเป้านึกออกปะฝั่งซ้ายสุดเป็นโรนัลโดรอวิ่งทะลุรอวิ่งหาช่องแล้วบอลอยู่ทางขวาเมสซี่จะมีตัวเลือก2เป้าเลยนะ
อืมโอ้โห อ่า